สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนครูทรายกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด สิงหาคม ซึ่งเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันนี้ครูทรายจะพาเด็กๆ มาทำความรู้จัก สิบ นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกค่ะ คนแรกนะคะ กาลิเลโอ กาลิเลอี เป็นชาวทัสกันหรือชาวอิตาลี ซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ ผลงานที่โดดเด่น เช่น การพัฒนาเทคนิคของกล้องโทรทัศน์ คนที่สอง ชาลส์ ดาร์วิน เป็นนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษ ผู้ทำการปฏิวัติความเชื่อเดิมๆ เกี่ยวกับที่มาของสิ่งมีชีวิต และเสนอทฤษฎีซึ่งเป็นทั้งรากฐานของทฤษฎีวิวัฒนาการสมัยใหม่ และหลักการพื้นฐานของกลไกการคัดเลือกโดยธรรมชาติ คนที่สาม ทอมัส เอดิสัน เป็นนักประดิษฐ์และนักธุรกิจชาวอเมริกัน ผู้ซึ่งประดิษฐ์อุปกรณ์ที่สำคัญต่างๆ ได้ฉายาพ่อมดแห่งเมนโลพาร์ค เป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มนำหลักการของการผลิตจำนวนมาก และกระบวนการประดิษฐ์มาประยุกต์รวมกัน คนที่สี่ นิโคลา เทสลา เป็นนักประดิษฐ์ นักฟิสิกส์ และวิศวกรไฟฟ้า เขาเป็นผู้พัฒนาระบบไฟฟ้ากระแสสลับ อันเป็นระบบพลังงานพื้นฐานที่ใช้งานทั่วโลกในปัจจุบัน คนที่ห้า มารี กูรี เป็นนักเคมีผู้ค้นพบรังสีเรเดียมที่ใช้ยับยั้งการขยายตัวของมะเร็ง ซึ่งเป็นโรคร้ายที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ คนที่หก อเล็กซานเดอร์ แกรแฮมเบล เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์ สิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญอย่างมากของเบล และเป็นประโยชน์ต่อชาวโลกอย่างมาก ได้แก่ โทรศัพท์ คนที่เจ็ด อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เป็นศาสตราจารย์ทางฟิสิกส์และนักฟิสิกส์ทฤษฎี ชาวเยอรมันเชื้อสายยิว เขาเป็นผู้เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพ และมีส่วนร่วมในการพัฒนากลศาสตร์ควอนตัม กลศาสตร์สถิติ และจักรวาลวิทยา คนที่แปด อัลเฟรด โนเบล เป็นนักเคมีชาวสวีเดน วิศวกร นักประดิษฐ์ ผู้ผลิตอาวุธ และผู้คิดค้นดินระเบิดไดนาไมต์ ในพินัยกรรมของเขา เขาได้ยกทรัพย์สมบัติที่ได้จากการผลิตอาวุธให้แก่สถาบันรางวัลโนเบล เพื่อมอบรางวัลแก่บุคคลที่สร้างคุณประโยชน์แก่มนุษยชาติ เรียกว่ารางวัลโนเบล คนที่เก้า ไอแซค นิวตัน เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และฟิสิกส์ เขาเป็นผู้คิดค้นวิชาแคลคูลัสที่เป็นคณิตศาสตร์ชั้นสูง เป็นผู้บัญญัติกฎการเคลื่อนที่ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญของวิชาฟิสิกส์ เป็นผู้ค้นพบและสร้างกฎแรงโน้มถ่วงสากล ซึ่งเป็นแกนหลักของวิชาดาราศาสตร์ คนที่สิบ เฮนรี่ ฟอร์ด เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ และได้ชื่อว่าเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนก่อให้เกิดชนชั้นกลางขึ้นมาในสังคมอเมริกัน เป็นผู้แรกที่ประยุกต์ระบบสายพานการผลิตเข้ากับการผลิตยานยนต์ในจำนวนมากๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ครูทรายหวังว่าวันนี้เด็กๆ น่าจะรู้จักนักวิทยาศาสตร์กันไปเยอะเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ครูทรายก็ขอจบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ